สวัสดีครับ ผมเป็นนักศึกษาที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องโรงอาหารที่เป็นมากกว่าที่กินข้าว แต่คือหัวใจของชีวิต พวกเราเป็นเด็กบริหาร มีตารางเรียนที่แน่นมาก มีงานกลุ่มและกิจกรรมมากมาย เวลาพักก็น้อยนิด ในหนึ่งวันก็ใช้พลังงานเยอะมาก โรงอาหารจึงกลายเป็นที่พักใจและเติมพลังที่สำคัญที่สุด แต่ช่วงนี้ ราคาข้าวในโรงอาหารก็สูงขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เราต้องจ่ายมื้อละ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ บาท ไม่มีใครต่ำกว่า สี่สิบ บาทแล้ว เพราะราคาเริ่มต้นก็ สี่สิบ บาทขั้นต่ำแล้ว แม้ราคาของอาหารจะสูงขึ้น แต่นักศึกษาบริหารกว่าครึ่ง ก็ยังเลือกรับประทานอาหารที่โรงอาหารของคณะ เพราะว่ามันใกล้แถมสะดวก บางคนก็เลือกเพราะราคาย่อมเยาพอใจได้ รสชาติหรือความสะอาดครับ การสำรวจกลุ่มประชากรครั้งนี้ของเรามีทั้งรุ่นพี่ รุ่นน้อง ผู้ชาย ผู้หญิง รวมถึงเพื่อน แอล จี บี ที คิว บวกด้วยครับ เพื่อให้เสียงทุกกลุ่มถูกสะท้อนออกมาอย่างเท่าเทียม โดยเฉลี่ยแล้ว พวกเราเด็กบริหารจ่ายค่าอาหารมื้อละ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ บาท บางคนเกิน หกสิบ บาท แต่ไม่มีใครต่ำกว่า สี่สิบ บาทเลยครับ ถึงแม้ราคาอาหารจะสูงขึ้น แต่คะแนนความพึงพอใจราคาอาหารของโรงอาหารบริหารอยู่ที่ สามจุดหกเจ็ด จาก ห้า ถือว่าพึงพอใจมาก โดยเฉพาะเรื่องราคาที่เหมาะสม แต่ก็ยังมีช่องว่างนะครับ บางร้านป้ายราคาไม่ชัด บางร้านปริมาณน้อยเกินไปถ้าเทียบกับราคา หรือคุณภาพไม่คงที่ ทำให้เพื่อนๆ หลายคนรู้สึกไม่ชอบในส่วนตรงนี้ครับ อาหารในโรงอาหารมีหลายอย่างนะครับ ข้าวแกง ก๋วยเตี๋ยว ของทอด สิ่งที่เพื่อนๆ อยากได้จริงๆ ก็คือความยุติธรรมครับ ไม่ได้ต้องการให้ถูกที่สุด แต่ขอให้ตรงกับสิ่งที่จ่าย ถ้าร้านต่างๆ ในโรงอาหารชัดเจน โปร่งใส ไม่มีการคิดเกินจริง และคุณภาพคงที่เพื่อนๆ ของผมก็พร้อมที่จะยอมรับราคาครับ แต่บางคนก็หนีไปกินที่อื่นนะครับ เมื่อร้านค้าให้ราคาที่ยุติธรรม ความเชื่อใจจึงเกิดขึ้น และทุกมื้อก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มครับ ความคุ้มค่าไม่ได้หมายถึงถูกที่สุด แต่มันคือสมดุลระหว่างคุณภาพ ปริมาณและราคาที่ลงตัวครับ สิ่งพวกนี้คือปัจจัยสำคัญอย่างมากในการเลือกใช้บริการ ทีมนักวิจัยจึงทำการสำรวจครับ ถามนักศึกษาจริงๆ ว่าคิดยังไงกับราคาและคุณภาพอาหารที่นี่ผลที่ได้ก็น่าสนใจครับ ส่วนใหญ่พอใจกับราคามาก แต่ก็ยังมีเสียงสะท้อนเรื่องความหลากหลายและความคุ้มค่า โรงอาหารไม่ใช่เพียงที่กินข้าว แต่มันคือพื้นที่ที่เชื่อมใจพวกเรา ให้ทุกคนได้มานั่งร่วมโต๊ะและหัวเราะไปด้วยกันหลังจากหมดพลังงานกับการเรียนไปอย่างหนักในแต่ละวัน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือความสะอาด ครับ แม้จะไม่ใช่สิ่งที่เห็นชัด แต่ทุกคนสัมผัสได้ และมันทำให้อิ่มใจจริง ๆ เพราะมีพี่ๆแม่บ้านคอยทำความสะอาดเช็ดโต๊ะให้ครับ และร้านอาหารหลายๆร้านก็จัดจานได้น่าทาน แต่ปัญหาอีกอย่างคือคิวที่ยาวมากในช่วงพักเที่ยง บางครั้งทำให้เวลาพักสั้นๆ หมดไปกับการยืนรอ ผมหวังว่าในอนาคต โรงอาหารของคณะเราจะมีอาหารที่หลากหลาย มีให้เลือกหลายอย่าง และยังคงยุติธรรมกับทุกคนเหมือนเดิมในเรื่องของราคาและปริมาณที่เหมาะสม และการสำรวจโรงอาหารบริหารครั้งนี้ก็สอนผมว่า ความเป็นธรรมคือเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ ความโปร่งใสคือรสชาติที่ทำให้อิ่มใจ และเมื่อเราร่วมมือกัน โรงอาหารก็จะเป็นที่แห่งความสุขของนักศึกษาทุกคนครับ ผมนายพัสกร พรหมอยู่ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสามเก้า ขอขอบคุณที่รับชมจนจบครับ